สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆครับ <coughs> ตอนนี้บ้านผมมี <coughs> สมาชิก เพิ่มมาอีก7ตัวนะครับ หมาคลอดลูกออกมาได้สักน่าจะ เกือบ2สัปดาห์แล้วมั้งสัปดาห์กว่า ลูกเขา7ตัว ตัวเมีย4ตัวผู้3ก็ เดี๋ยวค่อยฝึก โตขึ้นค่อยฝึกเขา มันเป็นหมาข้างถนนนะ หมาตัวเมียตัวเนี้ยตอนนั้นมันวิ่งอยู่ในถนนอะตอนกลางคืนอะ ผมขับรถมาแล้วก็มัน เอวมันกิ่วเหมือนเท่าแขนอะ เหมือนกำลังจะตายแล้วกำลังจะไม่รอดนะตอนนั้น ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันวิ่งจะไปให้รถชนกลางถนนแล้วอ่ะ ก็ต้องรีบไปดึงมันออกมานะ แต่ปรากฏว่ามันเดินไม่ไหวแล้ว มันเดินมันวิ่งไม่ไหวแล้วล้มแปะล้มแปะแล้วน่าจะไม่รอดแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็เลยเอามา รักษาเขาแล้วก็ จนมันฟื้นอ่ะ มันฟื้นก็ผู้ชายมาติดอ่ะนะ มาติดมันก็ ท้องนะครับ ก็ได้ลูก7ตัวซะงั้น ก็ ดูแลไป ก็เดี๋ยวค่อย มันโตสักหน่อยก็คงซื้อข้าวสารมาไว้นะครับ ไว้หุง เลี้ยงมันไป ไปไหนลำบากทีนี้ จะไป ต่างจังหวัดจะไปนู่นไปนี่ก็ ไปลำบากนะ หมาเยอะยิ่งลำบาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย เดี๋ยวก็มี เด็กๆแถวนี้มาขอไปอ่ะเขาก็เอาแต่ตัวผู้นะ มันก็คงจะเหลือตัวเมีย ไป4ตัว แม่มันอีก ก็เลี้ยงไป มาพูดถึงธรรมะครับ ผมได้ยินแวบๆเหมือน เขาบอกไอ้ตัวสูงสุดคือศีลสมาธิปัญญาเขาบอก นี่แหละครับคนมันไปติด ยึดมั่นถือมั่นในศีลพรตใน เขาเรียกว่าศีลปตุปาทานนะ มันก็เข้าใจอย่างนั้นแหละพวกนี้ ต้องรักษาศีลต้องรักษาศีลอยู่งั้นแหละ ยังไม่รู้ตัวทั้งที่ตัวเองมีศีลอยู่แล้วนะ แต่มันก็ไม่รู้ตัวคนพวกนี้ มันก็ไปยึดเอาอยู่นั่นแหละ สมาธิมันก็ ไปทำเอาอ่ะ ไปทำแบบสมาธิสมาบัติทำเอาความสงบ ไปทรงฌานเอาอ่ะทรงฌานสมาธิ ที่เรียกว่า ทำให้ไม่ให้ตัวเองโกรธ ให้แบบความโกรธอ่ะมันเป็นง่อยไป ประมาณนี้แหละ ไม่ให้ความคิดมันคิด นั่นแหละ นี่แหละ มันไปทำเอาตรงนั้นอ่ะมันก็บอกมันทรงฌานไว้ตรงนั้น นี่แหละที่กล่าวตู่พระเจ้านะครับ หาว่าพระเจ้าทรงฌาน นี่แหละ คนพวกนี้นะ แต่พระเจ้าบอกตถตา มันเป็นเช่นนั้นเอง ขันธ์ห้ามันเป็นเช่นนั้นเองพระเจ้าบอกแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ฟังพระพุทธเจ้ากัน เขาก็เอาความคิดเห็นของตัวเองที่ตัวเองติดตัวเองคาตัวเองคล้องอยู่นั่นแหละ ส่วนปัญญามันก็นึกว่าตรงนั้นเป็นปัญญา แล้วก็ไป เอาธรรมะ ของคนนั้นคนนี้มาก็เข้าใจว่าเป็นปัญญา แต่หารู้ไม่ว่า เกิด ทั้งนั้นเลย ไปเอาปัญญาของคนอื่นมาแล้วมาเก็บเป็นสัญญาของตัวเอง นั่นแหละ มันจึงเป็นสัญญานะครับตรงนั้น มันไม่ใช่ปัญญา ใช้สัญญา ตัวเองอ่ะสัญญากรรมของตัวเองอ่ะมาสอนคนอ่ะ มันไม่ใช่แล้วบอกตัวเองมีปัญญา มันปัญญาของ โลกเขานะครับของแบบนั้น แม้จะมาตกสู่กระแสธรรมก็จริงแต่ใช้ปัญญาแบบโลกอ่ะ แบบจำธรรมะคนอื่นมา เป็นความรู้ของตนอ่ะแล้วไปสอนเขาอ่ะ จะเอาอะไรมาหลุดนะครับ จะเอาอะไรมาจบแบบนั้น เราพูดแบบนี้เขาก็ไม่เห็นหรอกมันหลงไปแล้วมันยึดมั่นถือมั่นจนเหนียวหนึบไปแล้วคนพวกนี้ ยึดอยู่ในรู้ของมันนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ช่วยก็ช่วยอยู่ ช่วยได้ ช่วยได้เท่าที่ช่วยนั่นแหละ ส่วนคนที่ไม่ได้ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์แต่เข้ามาฟังเพื่อ ปรารถนาจบ ฟังเพื่อเข้าใจนั่นแหละครับ คนพวกนี้แหละ ดีแล้วครับ ฟังไป ฟังจนสิ้นสงสัยหายสงสัยนั่นแหละ ถูกต้องที่สุดแล้ว จะช้าหรือเร็วก็ แล้วแต่พวกท่านนะตัวนี้ บังคับกันไม่ได้นะครับ แล้วแต่ใครแต่มัน อย่าไปอยากมีอยากเป็นเหมือนคนอื่นนะคนอื่นเขา จบเขา จบเร็วจบช้า แต่สุดท้ายมันก็ต้องมีตอนจบอะนะ ผมก็ได้แต่บอกพวกท่านว่า ให้มาเดินมรรคนะ เดินมรรคอยู่กับ โลกนี่แหละ ให้มันเห็นโลกตามความเป็นจริงนะครับ ให้มันเห็นตถตานั่นแหละเห็นโลกตามความเป็นจริงกับโลกในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ นะ อย่าไปเล่นกับไอ้ ความคิดให้มันมากมันคล้องมันคานะครับตรงนั้นนะ ถ้าไปคิดหาเนี่ยมันก็นั้นแหละ มันเกิด มันสืบพันธุ์นะครับสืบพันธุ์จากตรงนั้นแหละ ออกมาอยู่กับชีวิตประจำวันของพวกเรานี่ ใช้ชีวิตไปดำเนินปกติฟังธรรมะไป คือจะเรียกว่าออกมาอย่างไง ออกมาเป็นวิทยาศาสตร์แล้วกัน เดี๋ยวก็โลก เป็นวิทยาศาสตร์อย่าไปงมงายกับสิ่งที่เขา เล่าเขาพูดใน สิ่ง ครูบาอาจารย์สำนักต่างๆที่เขาสอนกันนะ มันไม่ใช่สว่างนะมันมืดมนนะครับ มันหลับไหลทั้งนั้นนะ มันไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมยังไงก็หลับไหลหลับไหลคือไปเกิดอีกนั่นแหละ อยู่ในภพภูมินั่นแหละครับคือความหลับไหลนะ ถ้าอยู่ในภพภูมิก็คือหลับไหลนะ คือมีจิตนั่นแหละคือมีดวงจิตไปอาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละ เขาเรียกหลับไหลพวกนี้ ถ้าตื่นก็คือดับตัวตนไงตื่นนี่คือเป็นพุทธะนะครับ ที่เรียกว่าตื่น ตื่นรู้เบิกบานนี่คือพุทธะ ไม่ใช่จิตนะ ไม่ใช่จิตตื่นรู้เบิกบาน จิตกลับคืนสู่ธาตุสู่ธรรมสู่ รวมเป็นหนึ่งกับจักรวาลอะไรของเขานะ ไปเอามาหมดอ่ะ ไปก๊อปมาหมดอ่ะจิตจักรวาลจิต ว่างจิตเดิมแท้จิตประภัสสรอะไรของเขาอ่ะ คนคนนี้นะ เหลือเกินจริงๆนะ ทำไปเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ ถ้าจะให้พูดความคิดเห็นผมเหรอ เพื่อเงินนะครับเพื่อลาภสักการะ เอาความจริงมาพูดก็หาว่าว่าเขาอีก ผมก็คลุกคลีมาหมดนะทั้งชีวิตของผมตั้งแต่เด็กจนโต ผมคลุกคลีมา สายวัด นะคลุกคลีกับวัดมา ทั้งวัดป่าวัดบ้าน ผมผ่านมาหมดคลุกคลีมาหมด ได้ยินได้ฟังธรรมะมาหมด แต่ผมไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ผมโชคดีตรงนี้อ่ะ ฟังแล้วก็ผ่านฟังแล้วก็ผ่าน ผ่านหูไป หูซ้ายทะลุหูขวา แต่ฟังเขารู้เรื่อง แต่พูดไม่เป็นอ่ะพูดไม่เก่งฟังผ่าน มันเป็นความรู้แบบสมัยผมเด็กๆทั้งนั้นแหละ ที่ครูบาอาจารย์ ทุกช่องทุกสำนัก พากันสอนคนอยู่นะ ของพี่เบียร์ก็เช่นกันอ่ะ ของพี่เบียร์ก็เป็นความรู้แบบ <coughs> ที่สมัยผมเด็กๆนะแต่ผมไม่ได้พูดเก่งแบบเขาไง ผมก็ไม่ได้เอาออกมาสอนใครด้วย <coughs> ผมแค่ ก็แค่ รู้เฉพาะตัวเองอะนะ นั่นแหละผมก็ดำเนินชีวิตมา วันหนึ่งมันก็ ตื่นโพล่งขึ้นมานะ มันเรียกว่าพลิกกันแหละ นะพลิกเข้ามาหา โลกุตตรธรรมนะครับ มันจึงเดินปัญญาทีนี้ แค่นั้นเอง ผมไม่เรียกว่าเดินปัญญาผมสลับคำดีกว่าเรียกว่าปัญญาเดิน ปัญญาถูกเดินของมันเองนะครับ นั่นแหละ จนถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับ จึงเอามาต่อกลอนได้ตรงนี้ <coughs> แต่คนอื่นต่อกลอนได้ไหม เขาก็ไม่นิยมนะเขาไม่นิยมกัน ที่เขาจบเขาเคลียร์จาก ท่านอาจารย์วิทย์ไปเขาก็ อยู่บ้านใครบ้านมันใช้ชีวิตโดยปกติสุขของเขา นี่แหละ สบายสุดแล้วตรงนี้นะ ไม่ได้ไปยุ่งกับใครนี่สบายสุดแล้ว แต่ยุ่งเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม อยู่กับคนนั้นคนนี้อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกกับเมียได้เหมือนเดิม นะ เพียงแต่มันจะ ไม่ balance นะ แต่มันเห็นไงเข้าใจไหม มีสติปัญญาเห็นตัวเอง รวมอยู่ในนั้นแหละ สติปัญญาญาณ นะครับ สมาธิสงบมันก็รวมอยู่ในนั้นแหละ สติสมาธิปัญญาญาณ พุทธะเอาเติมเข้าไปอีก รวมอยู่ในเนื้อเดียวนะครับ มันก็ไม่ต่างจากพระภิกษุนะพระภิกษุก็พบปะคนเหมือนกัน สาวกพระเจ้าในอดีตเขาก็พบปะคน ไปช่วยพระเจ้าเผยแพร่ธรรมเห็นไหมเขาก็เจอผัสสะเจออะไร เจอชาวบ้านด่า ว่าเป็นพวกขอทาน ไม่รู้จักทำมาหากินเขาก็โดนหมดอ่ะ เขาก็ไม่ได้หวั่นอ่ะ เขาไปชี้ทางสัจธรรมให้คนเหล่านั้น เขาก็จะชี้บอกนู่นอาจารย์ของข้า คือพุทธะ แบบนี้นะครับ เพราะผู้ที่เข้าถึงสาวกแล้วเขาจะไม่มีการตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ นะเพราะมันไม่มีความรู้สึกตรงนั้น ไม่มีความรู้สึกว่าอยากมีอยากเป็น อะไรทั้งนั้นอ่ะ มันจืดชืดกับ ของโลกโลกอ่ะ จืดไปหมดแล้วครับ ที่เหลือก็ เรียกว่าปรุงแต่งนะ มันเป็นสิ่งปรุงแต่งหมดแล้วครับทุกอย่าง ที่พูดออกมาเนี่ยคือปรุงแต่ง เรามีปัญญาเป็นนายนะครับตรงนี้ ปัญญานี่เป็นนายหมดแหละตรงนี้ สอดส่องดูแลชีวิต ประจำวันของเราแต่ละวันไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองนะครับ ถ้าจะไปฝืนทำเพื่อเบียดเบียนคนอื่น มันไม่พ้น วิบากนะครับวิบากก็ ใส่เราเหมือนเดิม ไม่ได้พ้นตรงนี้นะ กฎของความไม่เที่ยง ก็อยู่กับความไม่เที่ยง อยู่กับทุกข์อนัตตา อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์นะครับ ไม่ได้พ้นไปไหนนะ จนกว่าจะสิ้นลมแค่นั้นแหละ ตัวนี้ ตัวกริยาการขันนี่แหละ เรียกว่าตัวชีวิต ดำเนินไป เหมือนเดิมปกติ แต่ไม่ทำบาปแค่นั้นแหละ จะทำยังไง ทำก็ต้องฝืนทำจะไปให้ทำยังไง จะไปทำมันก็สงสารเขาอะจะให้ทำยังไงล่ะ จะไปบอกเขาว่า ให้ทำฌานนะอย่างนี้มันจะไปบอกเขายังไง ก็สงสารเขาไงไปเบียดเบียนเขาอะ เพราะมันเบียดเบียนตัวเองอะ ให้เขาไปนั่งสมาธินะอย่างนี้ก็เบียดเบียนเขาอีก ไปทรมานเขาเพราะตัวเองก็ทรมานตัวเองอยู่ จะไปบอกเขาให้คิดตามนะคิดตามเยอะๆจะได้ถึงที่สุดแห่งธรรมก็ไม่ใช่อีก ก็ไปเบียดเบียนเขาไปสอนเขาให้คิดตามคิดตามคิดตามสอนเขาให้ทุกข์อ่ะ ตัวเองก็ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม เห็นไหมมันก็เลยเป็นแบบนั้น นะครับ เพราะไปจากสัญญาทั้งนั้นเลย ก็ทำกันอยู่แบบนี้สอนกันอยู่แบบนี้นะ คนที่เข้ามาฟังผมนี่ก็ ใช่ว่าผมจะ ได้ไปว่าทุกคนทั้งหมดเลยล่ะ ผมก็ว่าเฉพาะครูบาอาจารย์ที่เขาเข้ามาฟังเขาเข้ามาเจอไง เขาก็จะเป็นเดือดเป็นร้อนของคนที่เข้ามาเจอคนที่เข้ามาเจอเขาจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะเขาก็ไม่ได้เข้ามาฟังผมนี่ แล้วคนเหล่านั้นผมจะไปว่าอะไรแล้วเพราะเขาก็ไม่ได้ยินเสียงผมนี่เขาก็ไม่ได้ยินผมไม่รู้จักผม ช่องผมก็ไม่ได้ดังนี่ คนติดตามก็ไม่มี100 200 300แค่นี้เอง แต่คนที่เข้ามาฟังน่ะ มาได้ยินเสียง ก็เข้าใจว่าเสียงนี่เป็นจริงอีกอ่ะ ก็ยึดเอาซะงั้น ก็มันไม่ได้มีอยู่จริงมันไม่ได้มีตัวมีตนอะไรเลย แค่ไปยึดเอามันมีตัวมีตนขึ้นมาแล้วเห็นไหม นั่นแหละ ก็ไม่ทัน นะครับ ไม่มีสติพอที่จะทัน ไม่มีญาณพอที่จะเห็นตัวเอง ไม่มีปัญญาพอที่จะพินิจพิจารณา ก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ช่วยไม่ได้คนเหล่านี้ มันก็ต้องถูกปัดออกไปเป็นเหล่า ขนโค เหมือนเดิมพวกนั้น <coughs> ส่วนอีกคนหนึ่งก็ ยังสอนอยู่สอนตอนนี้ก็ ละเอียดเข้าไปอีก มาแกะคำพูดผมไปซะงั้น ก็ขี้เกียจด่า มากมายนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่มันตีเนียนนะครับตัวนี้ มันตีเนียน พอไปสอนถึง ความละเอียดปั๊บ คุณก็ ธรรมะคุณก็โยกไป เกี่ยวกับเรื่องโลกโลกเขาอีก ไปเปรียบเทียบกับโลกโลกเขาอีก แน่จริงคุณเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์แต่ละสำนักสิไอ้พวกที่หลงอยู่ คุณก็ไม่กล้าสวนเขาใช่ไหมล่ะ มันสวนไม่ได้หรอกคนไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับคือคนไม่จบนั่นแหละ คนที่ไม่จบกิจแหละมันสวนเขาไม่ได้ คุณจบนั่นแหละคุณถึงสวนเขาได้แต่คุณไม่ได้ออกมาสวน คุณจะเงียบไป เพราะ มันอธิบายไม่ได้มันไม่รู้จะอธิบายยังไง มันไม่รู้ จะแทงจี้ใจดำพวกนั้นยังไงอ่ะ ถามว่าช่วยคนได้ไหมก็พอช่วยได้ เพราะว่าก็แล้วแต่แต่ละคนนะว่าจะมีองค์ธรรม องค์ธรรมเห็นแจ้งมากน้อยแค่ไหนนะ องค์ธรรมที่มาเองอ่ะ ได้มาเล็กน้อย แล้วแต่บารมีที่สั่งสมมานั่นแหละ ได้มาเล็กน้อยก็อาจจะช่วยคนได้สัก คนในครอบครัวอาจจะ มีตามกันมาอาจจะช่วยได้คนนึง อย่างเงี้ย แต่คนพวกนี้อ่ะมัน ไม่ตั้งสำนักหรอกครับ มันไม่ได้อยากมีอยากเป็นมันไม่อยากได้อะไรแล้ว อย่างคนที่พอเพียงมีเงินมีทองมีอะไรอยู่แล้วนี่มีรถมีบ้าน มีกุฏิที่อยู่อาศัย มีพร้อมหมดแล้วมันก็ไม่อยากได้อะไรนะ คือชีวิตมันพอเพียงแล้วเหมือนหลวงตามหาบัวแกก็พอเพียงของแกทุกอย่างกุฏิแกก็มีนอน ทุกอย่างแกมีครบบริบูรณ์เงินทองก็แกก็มีเยอะแยะมากมาย แกก็ไม่เห็นได้โลภแกไม่เห็นอะไรเลย แกก็เอาไปทานให้ กฐินโรงพยาบาลอะไรนู่นของแก เป็นอย่างนั้นแหละครับ มันไม่มีอะไรต้องหาไง ผมก็เช่นกันเนี่ยผมก็ไม่รู้จะรวยไปเพื่ออะไรนะ ผมก็มีครบหมดแล้วผมก็ อยู่ตัวคนเดียวของผมมันก็พอเพียงแล้วตรงนี้ จะหาเมียกี่คนก็หาได้ แต่ไม่เอา เป็นส่วนตัวของผมตัวนี้ เจอคู่บารมีอ่ะถึงเอา ไม่เจอก็ไม่เอาอ่ะผมจะรู้เฉพาะตนของผมอ่ะนะ แต่ผมรู้ว่าไม่มีแล้วแหละ เพราะว่า คู่เวรคู่กรรมเขาก็เสียไปแล้วนะ <laughs> อันนั้นเรียกว่า มันยังไม่ balance กันอ่ะผมเลยใช้คำว่าคู่เวรคู่กรรมดีกว่า คู่บารมีมันจะ balance กันนะครับอย่างเช่น พระนางยโสธรา กับเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละ มันจะมา balance กัน หมายถึง <coughs> ภูมิของจิตอ่ะ ภูมิของจิตแบบ เรียกว่าเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีมาเกิดอ่ะก็จะดีมาด้วยกันนั้นเขาเรียกว่าคู่บารมี คู่บารมีมาเกิดมาเจอกันมาวนเวียนเจอกันนะครับ ถ้าแบบนั้นอ่ะ มันจะช่วยกันนะครับ ทำอะไรก็จะเห็นพ้องต้องกัน นั่นแหละ พระพุทธเจ้า ไปโปรดเห็นไหมไปโปรดพระนางก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะ ไม่ได้ทอดทิ้งนะ ตอนเป็นเจ้าชายสานี้หนีออกจากวังอ่ะ ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง ใจเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งหรอกแต่มัน สงสัยลึกๆอะไรบางอย่างแค่จะไปหาคำตอบ ในสิ่งที่พระองค์สงสัยนั่นแหละ <coughs> คือจะไปตามหาอาจารย์แหละแต่ก็ไม่รู้อาจารย์ตัวเองเป็นใคร ไปตามหา1 2 3 4ถึง6คน ก็ไม่ใช่ ปรากฏว่าพระองค์อ่ะ สรุปแล้วก็คือ ไม่มีอาจารย์นั่นเอง พระองค์คือต้องเป็นอาจารย์ของตัวเอง เป็นคนแรกที่ตรัสรู้ธรรม ก็ยังไปโปรด เมียตัวเองอยู่ ก็ยังเอาราหุลมาบวชอยู่ นั่นแหละก็เป็นผัวเป็นเมียเหมือนเดิมเป็นลูกเหมือนเดิมราหุล เอาที่ไหนมาพูดว่าต้องทิ้งลูกทิ้งเมียพวกท่านเอาที่ไหนมาพูดกัน แล้วก็หนีออกบวชเพื่อจะหาความสุขส่วนตน เพื่อจะได้ทรงฌานแล้วมีความสุขอยู่กับอารมณ์ฌานไม่ใช่อย่างนั้น ฌานก็คือฌานไง มันไม่ใช่นิพพานนะมันเชื่อกันไปเป็นตุเป็นตะ ว่าได้ฌานมาก็คือนิพพานกันไปหมดตอนนี้ เขาก็บอกอยู่ว่าฌานก็คือรูปฌานอรูปฌาน ก็หมายถึงการไปเกิด เป็นรูปเป็นอรูป ไปจากตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่น เขาก็เรียกว่า รูปราคะอรูปราคะไง พวกท่าน ทำไมโง่กันอย่างนี้มันไม่ใช่นิพพานนั่นนะ มันเป็นการไปเข้านิพพานอันนั้นนะ มันเป็นนิพพานของพรหมพราหมณ์พรหมเขา มาแต่อดีตแล้วมีมาแต่ยุคทุกยุคทุกสมัยก่อนจะมีพุทธเจ้าอีกไอ้นิพพานแบบนั้นน่ะ นิพพานปลอม นิพพานเป็นเมือง แต่ก็บอกนะว่านิพพานไม่ใช่เมือง เอา ไม่ใช่เมืองแล้วไปทำเอาทำไมล่ะ เพราะจำไปพูดไงมันไม่ใช่การจะไปพูดแบบนั้นแต่ตัวเองยังรักษาเมืองนิพพานของตัวเองไว้อยู่ เมืองคืออะไรอ่ะ คือสัญญานั่นแหละ คือบ้านนั่นแหละสัญญา จิตมโนสัญญา มโนสัญญากรรมนะนั่นแหละ วิบากกรรมของพวกท่านนั่นแหละ ต้องไปชดใช้มันอยู่ในภพ ภพหนึ่งผมไม่ได้ไปใส่ชื่ออะไรมากมาย ไม่ได้ไปใส่ชื่อหรอก ชื่อตำราที่เขาเขียนมาอะไรต่างๆนะ ไอ้16ชั้นฟ้าอะไรนั่นน่ะผมไม่ได้ไปใส่ชื่อแบบนั้นแต่ผมท่องในหมด ผมรู้หมดแหละไอ้ของพวกนั้นน่ะ เป็นยังไงอะไรแบบไหนผมอ่านมาหมดแหละ ชั้นนั้นแบบนั้นแบบนี้มันเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนผู้สร้างขึ้นทั้งนั้นเลยสร้างให้มันมีมันก็มี สร้างแบบไหนก็ไปแบบนั้น สวรรค์ชั้นนั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้มันสร้างเอา พรหมชั้นนั้นแบบนั้นแบบนี้มันสร้างเอา สร้างเพื่อไปอยู่ ไปอยู่ในภพภูมิของมันน่ะ มันมืดมนของพวกนั้นน่ะมันไม่ใช่แสงสว่าง แสงสว่างมันจะมีอยู่จุดเดียวเท่านั้นแหละครับ คือเข้าถึงความเป็นพุทธะ นะ เห็นความเป็นตถาคต หรือตถตานั่นนะเขาเรียกว่าเห็นพุทธะ เห็นตถตาผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพุทธเจ้าก็เห็นแบบนี้ ไม่ใช่เห็นแบบพวกท่านทั้งหลายที่สอนกันอยู่หรอก แต่คนเห็นแบบนี้เขาก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเขาก็ กบดานอยู่ บ้านของเขากุฏิของเขานั่นแหละ บิณฑบาตฉันไปวันๆ หรือสึกก็มี ไม่ใช่ไม่มียุคพุทธกาลก็มีสึก นะ เพียงแต่เขาไม่ได้จารึกชื่อไว้แค่นั้นแหละ ทุกท่านก็หลงยึดมั่นถือมั่นเอา ผมก็ นะ มาพูดตรงนี้เอาความจริงมาพูดตรงนี้ เพื่อให้พวกท่านอ่ะได้พลิกมาเป็นสัมมานะครับ ผมก็ยอมโดนด่าไม่ว่ากัน เขาก็ด่าเยอะนะแต่เขาไม่ได้อาจจะไม่ได้คอมเมนต์หรอกคนด่า เพราะเขาฟังไม่รู้เรื่องนะครับ มันรู้เรื่องยาก สิ่งที่ผมพูดนะครับ พวกท่านก็ฟังไป ถ้าปรารถนาจบนะครับฟังท่านอาจารย์วิทย์ไปนะครับ คลิปดีๆทั้งนั้นแหละคลิปย้อนหลังไปอ่ะมีแต่แบบ ท่านทำไว้ดีหมดแล้วนะ เจ๋งๆทั้งนั้น หาที่ไหนไม่ได้หรอกครับบนโลกใบนี้นะ หนึ่งเดียวเท่านั้นแหละ อาจารย์ของผม อาจารย์วิทย์ออิสระนะครับ สาธุครับเจริญขึ้นทุกท่าน ทางโลกและทางธรรม สาธุ